สวัสดีครับพบกับผมแกนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมีดพับเกรดพรีเมียมนะครับมานำเสนอนะครับผม สินค้าพร้อมกล่องสวยๆเกรดพรีเมียมนะครับผม เล่มนี้สวยนะมีดพับคุณภาพสูงนะครับเปิดลื่นเปิดง่ายนิ้วชี้สะกิดเบาๆเท่านั้นนะครับผม เหล็ก D2 นะครับทรงสวยมากนะครับเล่มนี้ เฟี้ยวฟ้าวแน่นอนเล่มนี้ความยาวรวม 8.7 นิ้วนะครับผม ใบมีดเหล็ก D2 นะครับแข็งแรงทนสนิมนะครับความยาวใบมีด 3.7 นิ้วนะครับความกว้างใบมีด 1.1 นิ้ว สันตรงนี้ 3.5 มิลนะครับปลาย slope 2 มิลนะครับผมน้ำหนักเบานะครับ ใบมีดทรงสวยนะครับ2สีนะครับผมตรงนี้ปัดเงาตรงนี้สีเงินปกตินะครับผม สวยแน่นอนนะครับทรงสวยมากนะครับเล่มนี้ด้ามจับ G10 สีดำนะครับผมน็อตกลางสีไทเทนะครับด้านหลังกิฟเหน็บกางเกงสีเงิน ตัวยึดแกนกลางนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับสีน้ำเงินนะครับผม มีระบบล็อกใบมีดนะครับ พับกลับไม่ได้แน่นอนนะครับผม liner lock นะครับผม ตอนพับกลับไม่เด้งกลับนะครับผมไม่พับไม่เด้งคืนนะครับมีระบบ ball bearing มีดพับเกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับเล่มนี้ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับผม น้ำหนักเบานะครับ121 กรัมเท่านั้นนะครับพกพาง่ายนะครับผม เล่มนี้ราคาเบาๆนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม สวยแน่นอนนะครับมีดพับ เกรดพรีเมียมนะครับเหล็ก D2 นะครับผม คุณภาพสูงคมกริบแน่นอนนะครับน้ำหนักเบาพกพาง่ายนะครับผม แบ่งปันราคาเบาๆนะครับคมกริบแน่นอน นี่ครับคมหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับผม ของดีแน่นอนนะพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผม ราคาเบาๆนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผมมีด พับเกรดพรีเมียมทรงสวยมากนะครับเล่มนี้ น้ำหนักเบาแข็งแรงนะครับ ผมมีของมาแค่10 เล่มนะหมดแล้วหมดเลยนะครับผม ขอบคุณพี่ๆที่ช่วยอุดหนุนนะครับฝากพี่ๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันทุกวันนะครับที่เก่าเวลาเดิมนะครับเที่ยงคืนนะครับผมนอนดึกนะครับผมทำงานหนักนะครับผม นะครับต้องทำจำนวนนะครับช่วยผมซื้อหน่อยนะครับพี่ๆครับราคาเบาๆนะครับได้กำไรบางๆนะครับผม รับประกันคุณภาพให้ทุกเล่มนะครับผมทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไปใต้คลิปวิดีโอนะครับทางไลน์ทาง Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ กดที่ลิงก์นะครับมันจะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยนะครับผม คุยกันทางไลน์สะดวกสุดนะครับจะได้ส่งรูปส่งอะไรให้ดูได้นะครับผม รับประกันความพอใจให้ทุกเล่มนะครับสวยแน่นอนนะครับเล่มนี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ งานดีละเอียดกริบนะครับให้เห็นชัดๆนะครับผม ของดีแน่นอนนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับที่ช่วยอุดหนุนนะครับส่งของทุกวันนะครับได้เร็วแน่นอนนะครับส่งวันนี้สั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้ของเลยก็มีเยอะแยะนะครับผม ไม่เกิน2วันได้ของแน่นอนนะครับถ้าอยู่ใกล้ก็วันเดียวนะครับผมรับประกันให้ทุกเล่มนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ